อ่ะใครเป็นหัวหน้า ให้แม่กันแล้วกันอลังสัมมาใครโยมเปิ้ลก็ได้ไหมอลังสัมมาโยมอะไรก็ได้ ก็คืออลังสัมมาสัมพุทโธภควาแล้วก็
อาราธนาศีล
อารัตนาแล้วก็มันยังไม่ต้องมายังพุทธังบอกว่าเราทั้งหลายกล่าวคำสรณคมและสมาทานศีลห้าก็พุทธังธัมมังแล้วก็ปาณาติปาตาเองเลย
พยัง โอเค ทุกคนเตรียมพร้อมนะคะเราจะกราบพระพร้อมกันและอาราธนาศีลพร้อมกันนะคะ พร้อมนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตั้งนะโมพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะบูชากล่าวคำ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิกล่าวศีล รับศีลห้าพร้อมกันนะคะปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กามเมสุมิจฉาจาระเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โสราเมรยมัชฌะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ อิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาสมาธิยามิ
เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตควิสติอปายภูมิภายะมานุสังเทหังเทวังกายังปริปุริสติท่านผู้ใดผู้หนึ่งถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วจะไม่ไปเกิดในอบายภูมิละอัตภาพนี้แล้วจากยังเทวโลกให้เต็มความถึงพร้อมแห่งโภคะทรัพย์สมบัติทั้งหลายเกิดได้ด้วยศีลศีลเป็นทางไปสู่สวรรค์ศีลเป็นบันไดถึงพระนิพพานเพราะเหตุนั้นพึงชำระศีลให้ถึงความหมดจดเถิดสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
วิปติปฏิปหายะ
ใคร สัพพะ
ทุกขวินา
สายะ
ปริตัง
โรละมังคลัง วิปติปฏิพหายะ
สัพพสัมปติ
สิทธิยา
สัพพทุกขยวินาสายะปริตังโรธมังคลัง วิปติปฏิพหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาสายะปริตังโรธมังคลัง อายุมาใหม่ถวายจากกำจัดขออนุญาตพระเถระนำสวดครับ เมื่อเช้าที่วัดคลองสามเรือนมีการสวดสมโภชสวดฉลองไปแล้วที่วัดแต่ก็จะมาสวดตรงนี้อีกเพื่อความบริบูรณ์ยิ่งขึ้นไปสำหรับ การถวายพระกฐิน ขออนุญาตนำนะครับ สมันตาจักรวาเลสุวัตราคาจันตุเทวตา
สัทธัมมังมณิราชสะสุนันตุสักขโมคทังสักเกกเมจรูเปกิริสิกรตเตจันตลิเควิมาเน รเตจะกาเมตรุนาคาเนเกหวตุมิเกเต ภุมาจยันตุเทวาจลาทลวิสเมยกกันทพนาคา เท ทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกาโลยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมภทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทเท
อัตเวสัญญตวาตสัญญสหสเกปัญจสตสหสานินามา
มิสิรสา
อาหังเตสังธัมมัญญสังฆัญญาตเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเตปัญญปัญญาสัญญจตุเว
สติสห
สเกตาสสตสหสานินามามิเสรสาหังเตสังธัมมัญญสัง
ฆัญจะ
ตเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเตนะโวตระสเต
อัตจั
ตาริยสสหสเกเวสติสตสหสานินามามิเสรสาหังเต
สังฆ
มัญญสังฆัญญาตเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะ
หันตวา
สัพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต
โมอะระหะโตสัม
มาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากาตาเสวเตนิตนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสลเตตินะโมโอมาตยาราตาสรตนาตยาสสะตุกานะโม มกาเตตาสตาสวัตุตยาสปินะโมการัง เวนะวิกาจันโตปัตวานโมการานุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพพทานโมการสเตเจ นะวิเตมิโหมิเตจวา
เทวามนุ
สาจะมังคลานิอเจนตโยงอากังขมานาโสตานังโรหิมังคลโมตมังอเสวนาจะปาลานังปันติตานัง
เส
วนาโปจาจะโพจนิยานังเอตัมมังคลโมตมังปฏิรูป
เต
สวาโสจะโพเปจะกตปุญญาตาอัตสมมาปณิติจะเอตัมมังคลโมตมังปาหุสัจจัญจะเสปัญจะวินโยจะสุเสกิโตสุภา จยาวาจาเอตัมมังคลโมตมังมาตาปิโตปาทานังปุต สสังฆโหนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลโมตมังทานัน
จะธรร
มจริยาจยาตกานันจะสังฆโหนวาสนิกามานิเอตัมมังคลโมตมังอารติวิรติปาปัง
จะสัญ
ยโมอัปมาโตจะตามเมสุเอตัมมังคลโมตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุเตจะกตัญญตากาเลนะธัมมาสวนังเอ มังคลโมตมังขันเตจะโสวจาสตาสมนานันยตาสนังกาเลนะธัมมาสากาจาเอตัมมังคลโมตมังตโปจะพระมจริยัญจะอริยสัจนาตาสนาเนปานาสจิกิริยาจะเอตัมมังคลตมังโก โอทัสโลกตาเมหิเจตังยาสนกัมปติอโศกังวิรจัง
เขมัง
เอตัมมังคลโมตมังเอตาติสานิกตวานัสสะปาตมปะจิตาสาปาตโสติงคาจันติตันเตสังมังคลโมตมันติ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณสัมปันโนสุขโตโล อนุตตรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมโนสา พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคา
นิอัตตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทัง โยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
พาหุงสหัสสมติเนีย
มิตาสาวุตันตังครีเมขลังอุติตโกรสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุเนนโตตันเตจะสาภวตุเต
ชยมัง
กลานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปราติงโครัมปนารวกมา
กมทา
ตยากังกันเตสุตันตวิธินาจิตวามุเนนโตตันเตภวตุเตจยมังคลานินาลากิริงกจวรังอติมัน
ตโพตังทาวา
ทิจากรรมสเนวสุทารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาจิตวามุเนนโตตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิโอเกตคากมติหาทสุทารุนันตังทาวันติจนะปตังกุลิมาลวันตังเหเตปิสังกตมโนจิตวามเนนโตตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิกตวานกาตมุตรังอิวกาปินิยาเจนจายตุ
วัจนัง
จนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุเนนโตตันเตภวตุเตจยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาตะเกตวงวาตาภิโรปิตมนังอติอันตโพตังปัญญาปฏิ
ปัจจโต
จิตวามุเนนโตตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานินัน โตปนันตปุจจังวิพุตังมเหติงโปเตนะเต
ระพุทธเท
นะตมาปยันโตเหตุปเตสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภ
วตุเต
ชยมังคลานิทุกาหเตติปุจเกนะสุตตหาตังพระ
มังวิสุท
ติจติเมติปกาปิตานังญาณากเตนะวิตินาจิตวามุนินโทตัน
เต
ภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิปุตชยมังคลาตกาตายโยวา
ชโนทินาติเนสรเต
มตันเทหิตวานาเนกวิวิตานิจุปาตวานิโมกังสุขังอธิกมยนรสปัญโย
มหาการรุดิโก
นาโตหิตายาสัพพปานินางปุริตวาปารเมสัพพปาโตสัม
โพธิโม
ตมังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตจยมังคลังจยันโตโพ
ธิยา
โมเลสากยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสี ปตวิโปกเรอภิเสเกสาปพุทธานังอากาปโต
ปโม
ตติสุนากาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน
สุโมโห
โตจะสุเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมังปตากินังปตากินังมโนกรรมังปเน เตปตากินาปตากินานิกตวานลพันตเต ปตากิเน
อัตลาโต
สุกิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุกิโตโหหิสหสะ
เท
อิยาติปิสาตลาตาสุกิตาวิรุณหพุทธศา
สเน
อโรกาสุกิตาโหหิสหสะเปหิยาติปิเตอัตลา
ตา
สุกิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโรกาสุกิตาโหตสหสะ
เท
อิยาติปิ
ทุกขปัตตาจนิทุกขา
พยาปตาจเนพยาโสกปตาจเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตปตาจะอัมเห สัมปตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพ เทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ททันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตากตา
สัพเพ พุทธา
พลปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส
สาธุ สาธุ แต่โบราณกาลมาการเจริญกุศลคุณงามความดี ก็พึงจะมีการสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย มอบชีวิต มอบกาย มอบใจ มอบอัตภาพร่างกายปฏิบัติบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นการรจนาพระคัมภีร์ต่างๆ มีพระพุทธโฆษาจารย์เป็นต้น ท่านก็ได้น้อมบูชาคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะจารคัมภีร์ เพื่อจะได้มีผลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เวลาแจกจานคัมภีร์ทำกิจใดก็จะได้สำเร็จตามประสงค์ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อมีวิบากกรรมจะให้ผลอยู่แล้ว พญามาร มัจจุมารจะเอาชีวิตอยู่แล้วอยู่ แต่ด้วยอานิสงส์ของการเจริญกุศลอย่างเข้มแข็งอย่างยิ่งใหญ่ ก็จะรักษาชีวิตไว้ได้ เชื่อกันมาเช่นนั้น ดังนั้นจึงได้มีการนึกถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็สาธยายพระปริตรก่อน ลำดับต่อไป